สรุปกับโปร XPANDER Cross สองพันยี่สิบสาม คันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ในโปรดาว สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่ง นะครับ ชุดแต่งรอบคันของ Maximus นะครับ สอง แรปหลังคาดำครึ่งท่อนแบบนี้นะครับ สาม จอหน้า Android แบบใหม่นะครับ พร้อมในเรื่องจอกลางด้วยนะครับ สี่ พรม หก ดี นะครับ ห้า แพ็กเกจเข้าศูนย์ฟรี เวลาเข้าศูนย์ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะครับ โอจะได้ทำคลิปดีๆ ทำรีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้ทุกคนออกมาได้ดูครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับโอมิตซูพระรามสองนะครับ วันนี้โอจะพาทุกคนมาดูกับเจ้า XPANDER Cross สองพันยี่สิบสาม กับชุดแต่งตัวใหม่ล่าสุดของ Maximus นะครับ ชุดแต่งนี้หล่อไม่แพ้ใครแน่นอนครับผม เริ่มต้นจากตัวด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นในเรื่องตัวชุดแต่งของ Maximus นะครับ สังเกตได้ว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการปั๊มในเรื่องตัวโลโก้คำว่า XPANDER Cross ตัวนูนไว้ให้แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ชุดแต่งเนี่ยมันดูแข็งแกร่งบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับในเรื่องตัวนี้นะครับ มีการติดในเรื่องระบบกล้องมองภาพรอบคันนะครับ ก็จะแสดงผลภาพเวลาที่เราสตาร์ทรถนะครับ เข้าเกียร์ถอย หรือว่าเวลาเราเข้าเกียร์ P นะครับ ก็จะเห็นทุกรายละเอียดเวลาที่เราต้องการจอดรถเพื่อความปลอดภัยครับผม ขยับมาด้านข้างนะครับ ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือในเรื่องการ wrap สติกเกอร์ครึ่งคันแบบนี้นะครับ รวมถึงหูกระจกนะครับ ก็ทำการ wrap สติกเกอร์ แล้วก็มีในการติดในเรื่องตัวกล้องมองภาพรอบคันที่ด้านข้างเข้าไปด้วยครับ อีกส่วนหนึ่งที่ทำการแถมเพิ่มเติมก็คือในเรื่องเรื่องตัวเบ้ารองมือจับที่เป็นของแท้ศูนย์นะครับ ที่เป็นลาย Kevlar สกรีนโลโก้คำว่า Xpander แบบนี้นะครับ ส่วนในเรื่องตัวชุดแต่งด้านข้างก็จะมีแถบแดงแบบนี้นะครับ ตัดเส้นสีแดงนะฮะทำให้ตัวรถมันดูมีมิติหล่อบึกบึนมากยิ่งขึ้นครับ ตัวด้านท้ายนะครับที่มีเพิ่มเติมก็พาเข้ามานั่นคือในเรื่องตัวสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับทำให้รถมันดูสมส่วนมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พร้อมกับในเรื่องติดสติกเกอร์คำว่า Xpander Cross ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้กับรถสวยๆหนึ่งคันที่ผมพาไปดูนะครับกับเจ้า XPANDER Cross สองพันยี่สิบสาม ชุดแต่งของตัว Maximus นะครับกับโปรดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลูกค้าได้อะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ชุดแต่ง Maximus นะครับ สอง ในเรื่องตัวแรปสติกเกอร์ครึ่งคันแบบนี้นะครับ รวมถึงหูกระจกก็เป็นสีดำด้วยนะครับ สาม จอ Android พร้อมกล้องมองภาพรอบคันนะครับ สี่ พรม วี ไอ พี ครับ และ ห้า ครับ แพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปี เวลาเข้าศูนย์ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ถ้าใครจะซื้อรถอยากได้แต่งแบบนี้โทรหาพระรามสองได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า หก สาม นะครับโอพระรามสองยินดีให้บริการนะครับ อยากเพิ่มอะไรอยากปรับอะไรเข้ามาคุยกันนะครับ วันนี้ก็ลาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ